สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการติดตั้ง เครื่องมือ ในการเข้าระบบซิมปันสุขนะครับ แอปที่เป็นหน้ายักษ์เป็นรูปยักษ์นะครับ อันดับแรกให้เราเข้ามาที่ Google Chrome นะครับ นี่นะครับ Google Chrome และเราก็กดเข้าไปหนึ่งครั้ง นะครับ ชัดไหมครับ พอมาแล้วนะครับให้เรา แตะไปหนึ่งครั้งแล้วก็พิมพ์คำว่า sim s i m k 4 ก็คือเลข4นะครับ เสร็จแล้วก็กดค้นหา ได้เลยนะครับ แตะเข้าไปปื๊ด แล้วก็จะเข้ามาที่โครงการซิมปันสุขใช่ไหมครับ ถูกต้องนะครับโครงการซิมปันสุขพอจะเห็นไหมครับ นี่นะครับอันแรกเลย นะครับอันอื่นไม่ต้องไปสนใจ นะครับแต่ถ้าอยากดูก็เข้าไปดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟิล ค้นหาดีลเลอร์ ประชาสัมพันธ์นะครับ ซิมปันสุขมาสเตอร์คาร์ดนะครับก็เข้าไปดูได้นะครับ แต่นี้วันนี้เราจะมาดูการติดตั้ง เครื่องมือการเข้าระบบของซิมปันสุขนะครับเราก็แตะไปที่โครงการซิมปันสุขหนึ่งครั้งนะครับ แตะไปเลยนะครับตึม เข้ามาเราก็จะเจอหน้านี้นะครับก็ไม่เป็นไรครับให้เรา สังเกตจะมีกากบาทอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับให้เรากดกากบาทรูปนี้ก็จะหายไป นะครับ หรือใครอยากจะแคปหน้าจอเอาไปทำการตลาดก็ได้นะครับรูปนี้ผมก็เคยใช้มันสวยดี นะครับ เราก็แตะ กากบาทออกไปมันก็จะหายไปใช่ไหมครับ ทีนี้ เราก็มาดู นะแตะเข้าไปที่ตรงเข้าสู่ระบบนะครับ โอ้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  ไม่ใช่นะครับขอโทษที เราไม่ได้เข้าระบบนะฮะให้เรามาแตะตรงแฮมเบอร์เกอร์ตรงนี้แฮมเบอร์เกอร์นะครับสามจุดด้านบนขวามือ นะครับแตะเข้าไปครับ หนึ่งครั้งแตะเฉยๆนะครับแล้วก็ เลื่อนนะหา คำว่า เพิ่มลงใน หน้าจอหลักนี่นะครับอยู่ตรงนี้เลย เพิ่มลงในหน้าจอหลัก เสร็จแล้วก็แตะเข้าไปนะครับ รอนิดนึง เราจะเห็นว่ามีคำว่าเพิ่มรอเขาโหลดมาแล้วนะครับ แล้วเราก็กดคำว่าเพิ่มเข้าไป นะฮะอย่าไปกดยกเลิกนะครับ มันมียกเลิกกับเพิ่ม กดคำว่าเพิ่มนะครับ แตะเข้าไป ทางลัดซิมปันสุข หน้าจอหลัก ก็จะไปติดตั้งอยู่ที่หน้าจอหลักของเราแล้วนะครับ เราสามารถกลับไปตรวจสอบได้โดยการที่กดปุ่ม Home เนี่ย นะครับ เข้าไป นะครับแล้วไปเลื่อนดูมันจะไปอยู่ท้ายๆ นี่นะครับ พอดีรูปวิดีโอผมมันบังอยู่ นี่นะฮะ เจอแล้วนะครับ มันก็จะมาติดตั้งอยู่ หน้าจอหลักของเรานะครับ นะครับ เราก็เห็นแล้วหน้าจอหลักของเรา นะครับ มีรูปยักษ์ นะครับ รูปยักษ์ตัวนี้ นะฮะ ถ้าเราจะเข้าระบบ นะครับ เราก็ กดที่รูปยักษ์ได้เลย ไม่ต้องไปเข้าที่ Google Chrome แล้วนะครับ ให้เราทำตามนี้นะครับ ทุกคนต้องติดตั้งได้นะครับ ติดตั้งเป็น นะครับ แล้วก็ต้องอยู่ที่หน้าจอหลักนะครับ กลับมาเช็คด้วยนะครับ บางท่านติดตั้งแล้วไม่ได้กลับมาดู พอจะเข้าระบบหาไม่เจอ เพราะว่า มันไม่มานะครับ มันไม่มาก็มีนะครับ มันเกิดขึ้นได้นะครับ เพราะฉะนั้นกลับมาเช็คด้วยเหมือนที่ผมทำให้ดูเนี่ยครับ กลับมาเช็คว่าอยู่บนหน้าจอเดสก์ท็อปหรือเปล่านะครับ ถ้าอยากจะให้เขาไปอยู่ด้านหน้าก็แตะค้างเอาไว้นะครับ แล้วก็ไปเลือก จะให้เขาไปอยู่ตรงไหนก็เลือกเอานะครับ ผมอยากจะให้เขา มาอยู่ หน้าแรกนะครับ เนี่ยหน้านี้ นะครับ เราก็ เอามาวางแทนอะไรก็ได้นะครับ เอามาอยู่ในกลุ่มนี้ก็ได้ครับ นี่นะ ใส่เข้าไปเลย ปั๊บ มาแล้ว นะครับ แบบนี้นะครับทำแบบนี้ นะฮะ ถามว่ายากไหมครับ ไม่ยากนะครับ เขาก็จะมาอยู่ตรงนี้แล้วนะฮะ ถ้ามันยังดุกดิกอยู่เราก็แตะแบบนี้มันก็จะกลับไปสู่ปกติ นะครับ ปกตินะ ก็ คลิปนี้นะครับก็ จะแนะนำ เพียงเท่านี้นะครับขอให้ทุกท่านไปฝึกกันนะครับฝึกทำถ้าเราทำเป็นเราก็จะทำให้ตัวเราเองได้และยังสามารถทำให้กับคนอื่นได้นะครับไม่ยากนะครับไม่ยากไม่ยากนะครับ ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ